บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะพบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษานักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสวนปรุง รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เช่นเคยที่เราจะได้รับเชิญค่ะ จากนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ คุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังครับแล้วก็สวัสดีคุณทัศวรรณด้วยครับ
ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับช่วงนี้เป็นเกี่ยวกับเทศกาลเข้าพรรษาเนาะเราก็จะ รณรงค์ให้เลิกดื่มสุรากันในช่วงนี้กันด้วยนะคะ
ทุกปีนะครับเวลาเข้าพรรษาเราก็อยากจะมีกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ชวนให้เราได้กลับมารักสุขภาพแล้วก็พักตับด้วยแล้วก็พักผ่อนจิตใจตัวเองเพื่อเข้าสู่ให้ตัวเองได้รู้สึกว่ามีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีที่สำคัญก็คือว่า เราจะหยุดใช้สุรากันนะครับหยุดดื่มแล้วก็ถือโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากจะหยุดใช้สุราเช่นกัน
ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใช้เทศกาลนี้ เทศกาลเข้าพรรษาเป็นจุดเริ่มต้นในการเลิกสุรา
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเราจะพบว่าปัญหาสุราเนี่ยทุกท่านก็คงทราบอยู่แล้วนะครับว่ามันมีผลเสียต่อสุขภาพกายนะครับไม่ว่าตับแข็งไม่ว่าเรื่องเลือดเรื่องปัญหาสุขภาพต่างๆทำให้เลือดของเราไม่ดีมีไขมันสูงหรือกระทั่งแต่ทำให้สุขภาพกายของเราเนี่ยเริ่มแบบแคลเซียมลดลงด้วยอาจจะแบบว่าบางคนแล้วก็ถ้าดื่มมากๆเราก็ได้พบว่าโอ้โหมากมายต่อสุขภาพที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุถ้าเมาแล้วดื่มนะครับหรือมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันที่สำคัญเองถ้าดื่มมากๆเองเนี่ยก็ส่งผลที่มีกระทบมากๆกับเรื่องสมองของคนเรานะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวคงได้มาคุยกันโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยหัวข้อที่เราอยากคุยกันคือเรื่องของครอบครัวห่วงใย พลังใจ ในการหยุดใช้สุราครับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก่อนที่มาเราคงรู้ว่าโหคนที่อยากจะหยุดดื่มนี่ก็คงทรมานเหมือนกันนะครับที่ถ้าใครเคยติดอะไรเอาง่ายๆอย่างคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นคนรับประทานของหวานๆแล้วก็พยายามตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่าอยากลดน้ำหนักอยากให้สุขภาพดีขึ้นน้ำหนักลดสัก2 โลโหดีใจมากแล้วครับแต่ก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยยังแบบอดไม่ได้ที่จะ ไม่ใส่น้ำตาลปกติก็คือรับประทานน้ำตาลอยู่แล้วแล้วก็แบบโอ้อยากจะลดลงคิดว่าน้ำตาลช่วยลดเนี่ยน่าจะทำให้สุขภาพดีขึ้นร่าเริงดีขึ้นร่างกายแบบลดอ้วนลงแต่สุดท้าย เห็นของหวานก็อดไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกันครับเป็นภาวะที่แบบพอเรารู้ว่าโอ้โหเราอยากจะลดเพื่อจะทำให้ตัวเองจากติดน้ำตาลมาเป็นลดน้ำตาลเนี่ยคุณผู้ฟังเองยังรู้สึกเลยนะครับว่ามันทรมานมากเจอขนมหวานๆอากาศร้อนๆเจอโฆษณาเครื่องดื่มที่เย็นๆแล้วก็มีอะไรหวานๆกระชุ่มกระชวยหน่อยรู้สึกว่าโหมันอดไม่ได้จริงๆนะครับอันนี้เราเข้าใจแม้กระทั่งแต่รับประทานไอศกรีมเนี่ยรู้สึกอยากจะลดมันบ้างเห็นแบบโฆษณานิดหน่อยแล้วก็ รู้สึกว่าอยากจะรับประทานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เผอิญว่ากลไกของคนที่อยากหยุดดื่มสุราเนี่ย ที่เขาอยากเลิกอยากหยุดใช้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากจะมา ชวนให้คุณผู้ฟังได้มาเป็นส่วนร่วมกับพวกเรานะครับในเรื่องของการที่ทำให้มีสุขภาพจิตมีพลังใจของครอบครัว ที่จะช่วยให้เขาอยากหยุดดื่มยังไงบ้าง เราลองมาเริ่มทำความรู้สึกแล้วก็สำรวจไปด้วยกันว่าจริงๆผู้ที่อยากหยุดดื่มสุราเนี่ย เขาอะจริงๆก็มีพลัง มีความเข้มแข็งในใจไม่ว่าเขาก็คงเริ่มรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าโอ้ตัวเองเริ่มผอมไปเนาะเริ่มรู้สึกว่าทั้งมือทั้งฟันเนี่ยบางทีบางคนดื่มมากจนมือกับตรงปลายนิ้วมือด้านในเนี่ยนะครับ เหลืองแล้วบางคนก็นึกว่าอ๋อตัวเองสูบบุหรี่หรือเปล่าทำไมเหมือนมีรอยไหม้ตรงนิ้วเนี่ยแต่เผอิญเป็นทั้ง10นิ้วเลยครับนี่มันเป็นผลกระทบอย่างหนึ่งของการติดสุรา กลายเป็นว่าเนี่ยเริ่มสนใจสุขภาพตัวเองอยากเห็นแล้วพอยิ่งเห็น มีคนเชิญชวนว่า หยุดดื่มแล้วแข็งแรงขึ้นหน้าตาดูสดใสขึ้น ดูกระฉับกระเฉงขึ้น เราก็เห็นตัวเองว่าโอ้ฉันอยากจะ เป้าหมายปีเนี้ยก็เห็นอยากตัวเอง มีรถสักคันนึงเป้าหมายตัวนี้ของตัวเองอยากจะเห็นตัวเองมีเงินเก็บสักก้อนนึงพอเอาไว้ซื้อของจับจ่ายใช้สอยในบ้าน บางทีก็เป็นแรงจูงใจที่รู้สึกว่าโอ้ภายนอกนี่มันก็รู้สึกสำคัญ บางคนก็มีอายุมากขึ้น เริ่มกลับมาถามตัวเองว่าโอ้ที่ผ่านมาเราเสียดายเหมือนกันเนาะที่เราใช้ชีวิตแบบ มันน่าเสียดายที่จะตอนนี้เริ่มแบบอยากเห็นตัวเองกลับมา รับผิดชอบมากขึ้น แล้วบางคนก็มีพลังใจบางอย่างว่าที่ผ่านมาเนี่ยถูกคนรอบข้างในชุมชนหรือนอกครอบครัว อาจจะบอกกับตัวเองกับเขาว่า คุณหยุดใช้ไม่ได้หรอกในเมื่อ คนมันเคยกินยังไงมันก็ต้องกิน อดเปรี้ยวกินหวานไม่ได้เห็นนิดนิดหน่อยก็ทนไม่ได้ เป็นโอกาสอันดีนะครับสำหรับปีนี้เนื่องจากว่าสถานการณ์โรคระบาดจากโควิด -19 หรือโควิด -19 บวกกับปีนี้ด้วยเป็นปีที่เราเริ่มเข้าสู่เทศกาลเข้าพรรษาจึงเป็น จึงเป็นสิ่งที่ผลักดันหรือจุดประกายให้เห็นว่าเราจะหยุดดื่มอย่างไรโดยมีครอบครัวคนข้างๆได้มาเสริมกำลังใจทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอยากเปลี่ยนแปลงอยากสุขภาพดีขึ้น อยากจะลดคำดูถูกให้เป็นคำชื่นชม อยากมีเป้าหมายชีวิตที่ดีขึ้นที่สำคัญเองเนี่ยถ้ารอบข้างมีแต่ผลเสียมีแต่คนจ่มคนว่าเนี่ยนะครับ ก็คงจะรู้สึกว่าตัวเองแบบอาจจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ท้อใจท้อแท้เครียดแล้วกลับไปดื่มซ้ำแต่วันนี้สิ่งที่เราอยากให้พลังใจเกิดขึ้นคือครอบครัวครับ
ค่ะก็เห็นได้ว่าครอบครัวเป็น สิ่งสำคัญที่จะทำให้ช่วยผลักดันให้เราสามารถเลิกสุราได้แต่มันก็จะมีทริคของมันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็มีเคล็ดลับของมันเหมือนกันเพราะโดยอย่างที่บอกครับว่าถ้าเขาเกิดความเครียดความกังวลหรือบางคนมีแผลใจเดิมๆที่ยังมีแบบปมด้อยหรือประสบการณ์ในอดีตที่มันยังก้าวข้ามไม่ได้บางทีก็เก็บเอาไว้เป็นความเครียดความทุกข์สะสมอยู่ในตัวแล้วบางทีก็อยู่ในร่างกายของเราด้วยนะครับเป็นแบบ เวลาได้เห็นใครบ่นใครว่าอาจจะไปคิดถึงวัยเด็กๆเนี่ยเคยถูกบ่นเคยถูกตำหนิ บางคนก็ไม่เคยบอกใครว่าเคยถูกทำร้ายในวัยเด็ก หรือกระทั่งเนี่ยเคยมี ครอบครัวเองหรือคนใกล้ชิด ดื่มเหล้าแล้วติดเหล้า เจ้าสิ่งเหล่านี้บางทีมันก็กระตุ้นทำให้ความคิดอยากดื่มโผล่ขึ้นมาบวกกับตัวเองแบบเคยทำได้แล้วแล้วปรากฏ มีคนชวนดื่ม บางทีก็มาน้อยอกน้อยใจตัวเองครับว่าโอ้พยายามมากมายแล้วอยากจะเห็นตัวเองเอาชนะคำพูดคนอื่นให้ได้ปรากฏก็ยิ่งแย่ลง แต่เรามักจะได้ยินคนที่อยากหยุดดื่มสุรามักจะพูดว่าจริงๆก็อยากให้คนในบ้านเนี่ยให้กำลังใจนะ รู้สึกดีกับเขานะว่าเขามีค่ามีความหมายเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากได้มีโอกาสชวนคนในครอบครัวและคนรอบข้าง มาให้ความสำคัญเกี่ยวกับ ให้กำลังใจให้คนรักของเราคนมีความหมายที่เราอยากเปลี่ยนให้เขาหยุดใช้สุราหรือเลิกใช้สุราสำหรับปีนี้ครับ
ค่ะ
เราจะทำอย่างไรวันนี้สำหรับปีนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็จัดกิจกรรมอยากให้อาสาสมัครนะครับสาธารณสุขหรืออสมเนี่ยชวนคนในครอบครัวมาเสริมสร้างกำลังใจอย่างที่เราต้นเรื่องว่าครอบครัวห่วงใย พลังใจหยุดใช้สุราเนี่ยเนื่องจากว่าเราจะบอกว่าบางทีเห็นเขามี ออกไป มีท่าทางที่เราอาจจะเริ่มรู้สึกแค่รู้สึกว่า คนที่เขาอยากดื่ม ถ้าเราไปเห็นว่าเขาทำท่าทางอะไรก็ตามและคิดว่าเขาจะดื่มท่าเดียวเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดขนาดนั้นก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงต้องกลับมาถามตัวเองว่า จริงๆเราอยู่กับเขาเพราะเราอยากส่งเสริมเขา เราอยากมองเขาเป็นปกติแล้วก็แบบโอเคนะครับมันอาจจะอดไม่ได้ที่รู้สึกห่วงใย แต่คนที่กำลังพยายามหยุดเนี่ยบางทีก็อาจจะมองตรงกันข้าม เหมือนเวลาถ้าคุณผู้ฟังอยู่ตอนนี้มี2คนนั่งอยู่บนโต๊ะเก้าอี้ตัวเดียวกันแล้วคนนึงนั่งอยู่ตรงกันข้ามกันนะครับลองทำดูก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟังคนนึงเขียนเลข6อ่ะ คนอยู่ตรงข้ามเขาจะไม่บอกว่าเขาเห็น6ครับเขาเห็น9 คนในขณะที่มันเป็นอันเดียวกัน คล้ายๆเหมือนคนที่เขาอยากจะหยุดดื่มหยุดใช้ เขาก็บางทีอาจจะยังทำตัวหรือปรับตัวไม่ถูกแล้วก็บางทีมันก็อาจจะมีกระวนกระวายกระสับกระส่ายบ้างเป็นธรรมดาหลังจากพยายามหยุดดื่มซึ่งมันก็ต่อสู้ตัวเองอยู่ พอมีท่าทางที่ดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ ญาติพี่น้องก็อาจจะมองว่าเฮ้ยนี่คือท่าทางที่จะออกไปแต่งตัวจะแต่งตัวจะออกไปดื่มเหล้าหรือเปล่าหรือเลิกไม่ได้ใช่ไหม บางทีมันก็เหมือนกับแบบกำลังใจที่อยากเริ่มเดินพอถูกทักซะหน่อยนึงเหมือนที่เราเรียกว่าจิ้งจกทักนิดนึงก็หมดแล้วครับหมดไฟทันที บางทีก็ไหนๆหยุดไม่ได้ก็ดื่มมันซะให้เต็มที่แบบเมาหัวลาน้ำไปเลย แล้วมันก็ถูกกลับไปเป็นวงจรเดิมๆและเป็นวงจรที่แบบแก้ไม่ตกนะครับว่า ยังไงเขาก็เลิกไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าสมมุติคนรอบข้าง มองเขาแล้วก็ถามความรู้สึกเขาบ้างว่าเป็นยังไงวันนี้เอ้ยตอนนี้แบบแต่งตัวหล่อเลยวันนี้จะไปไหนเนี่ย แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างหรอ อยู่กับตัวเองเป็นยังไงบ้างแล้วครอบครัววันนี้ชมหรือยังว่าแต่งตัวดีแล้วตัวเองวันนี้แบบมีแผนจะทำอะไรให้กับชีวิตบ้าง ชวนคุยสนุกสนุก สร้างเสียงหัวเราะเพื่อหัวเราะเป็นยาที่ดีที่สุดสำหรับทำให้เขาเริ่มกลับมีกำลังใจมีรอยยิ้มเนี่ยนะครับ เจ้าสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เขาเริ่มรู้สึกว่า จริงๆฉันก็ฉุกคิดที่อยากจะ อาจจะออกไปก็ได้แต่อย่างน้อยก็เห็นว่าครอบครัวทำให้บรรยากาศในบ้านน่าอยู่ ก็เลยเริ่มถามตัวเองว่า งั้นวันนี้ก็อยู่บ้านดีกว่าหรือไม่ก็ไปเที่ยวใกล้ๆโดยเฉพาะโควิดเขาบอกรีบไปรีบกลับ ก็เป็นจุดที่ดีสำหรับเริ่มต้นนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราจะพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับการเลิกสุรากันค่ะ
สาระดีๆ โดยโรงพยาบาลสวนปรุงกรมสุขภาพจิต ตอนข้างบ้านดูแลใจ ป้องกันภัยการทำร้ายตนเอง
เธอฉันจะทำยังไงดีอ่ะเห็นน้องสาวฉันเก็บตัวอยู่แต่ในห้องกินข้าวก็น้อยเวลาออกจากห้องมาเนี่ยเห็นตาบวมๆน่าจะร้องไห้ตลอดดูซึมๆไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ
เธอคิดว่าน้องสาวเธอเขาเป็นอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่า
ฉันสังเกตเห็นว่าเขาดูซึมๆบ่นว่าตัวเองตลอดเลยแล้วก็หลังจากที่เขาเลิกกับแฟนเนี่ยแหละเวลาน้องเขาคุยกับแม่นะฉันก็เห็นเขาดูซึมๆไปโดยเฉพาะตอนที่มาได้ยินคนในบ้านบอกว่าผู้ชายดีๆมีเยอะแยะจะมาเสียใจอะไรกับผู้ชายคนนี้เรื่องแค่นี้นิดเดียวเองเลิกคิดมากได้แล้ว
ฉันเข้าใจนะว่าคนในบ้านน่ะห่วงน้อง แต่รู้ไหมเธอคำพูดทางบวกที่เขาอยากได้ยินเวลาที่เขากำลังเศร้า มันช่วยเขาได้มากเลยนะ
เราต้องพูดยังไงเหรอเธอฉันจะได้บอกคนในบ้าน
เริ่มต้นที่ตัวเธอพูดก่อนได้นะ ประมาณนี้จ้ะ พี่เป็นห่วงน้องนะ ไม่มีใครอยากให้เรื่องผิดหวังนี้มันเกิดขึ้นกับน้องหรอก หรือคำพูดที่ว่าพี่จะอยู่ข้างๆเรา มีอะไรอยากให้พี่ช่วยก็บอกได้นะ อีกไม่นานพี่เชื่อว่าน้องจะดีขึ้น พี่รักน้องมากๆนะ ที่สำคัญเวลาเขาซึมๆแบบเนี้ยเราควรรับฟัง เปิดโอกาสให้เขาได้ระบายความรู้สึกของเขาจ้า
อืมดีมากเลยเธอขอบคุณเธอมากๆนะฉันจะได้บอกคนในบ้านจะได้ช่วยน้องให้ดีขึ้น
สาระดีๆ โดยโรงพยาบาลสวนปรุงกรมสุขภาพจิต ปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต โทร 1323 ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง หรือสามารถขอรับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
เธอ ฉันติดโควิดแล้วหรือยัง ฉันไอ มีน้ำมูกไหล ตัวอุ่นๆ แต่วัดไข้แล้วก็ไม่มีไข้นะ
เธอไม่ได้ไปที่คนเยอะๆ ไม่ได้ไปต่างประเทศ เธอเคยบอกว่าเธอเป็นภูมิแพ้นี่
เออ จริงอย่างที่เธอว่า ฉันลืมไปเลย หรือฉันเครียดกังวลไปเอง
ใช่ เธอน่าจะกังวลไปเอง เราเครียดและกังวลได้กับโควิด-19 กังวลไม่ต้องมากเกินไป ใส่ใจเรื่องสุขภาพ จะทำให้เราตื่นตัว ป้องกันตนเอง สร้างพฤติกรรมใหม่ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย 2 เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน
เห็นด้วยกับเธอเลยนะ ความเครียด ความกังวลกับโควิด-19 ก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ถ้ายังรู้สึกเครียดหรือกังวลอยู่ โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด-19 โทร 094 631 7373 ตลอด 24 ชั่วโมงจ้า ความเครียดและความกังวลกับโควิด-19 สามารถเป็นกันได้ การป้องกันตนเอง ใส่ใจเรื่องสุขภาพ สร้างพฤติกรรมใหม่ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย 2 เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน จะช่วยเราปลอดภัยจากโควิด-19 ได้ แต่หากเราเครียด กังวล นอนไม่หลับ เบื่อ หงุดหงิดง่าย หมดพลังกับเรื่องโควิด-19 โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด-19 โทร 094 631 7373 ตลอด 24 ชั่วโมง สังคมไทยจะไปต่อได้ถ้าใจไม่ป่วย
ในเวลาที่เจอทางตัน 1323 ก็ช่วยเป็นทางออก ในเวลาที่จมกองเพลิง 1323 ก็ช่วยเติมน้ำให้ ในเวลาที่อยู่ในความมืดมิด 1323 ก็ช่วยเปิดสวิตช์ไฟ
1323 สายด่วนสุขภาพจิต หากคุณกำลังเครียด ทุกข์ใจไม่สบายใจ ปรึกษาเราได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต 1323 ฟรี ตลอด 24 ชั่วโมง
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนค่ะแล้วก็ยังอยู่กับคุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์นักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะที่วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของการเลิกเหล้าในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะคะซึ่งเราพูดกันไปแล้วว่าครอบครัวเป็นส่วนผลักดันที่สำคัญในการเลิกสุราค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าคนใกล้ชิดก็คือคนครอบครัว เราเวลาเราถามใจ คนที่เขาอยากหยุดใช้สุราหยุดดื่มเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆผมก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะอยากให้ภรรยาอยากให้ลูกหรือคนที่เป็น บางคนเราก็เจอนะครับเป็นแบบอ๋อผู้ใหญ่เหมือนกันที่อยากจะมาหยุดดื่มแล้วบอกว่ากระทั่งแค่หลาน มาอยู่ด้วยใกล้ๆอ่ะ ไปได้มีโอกาสไปส่งลูกหลานไปเรียนหนังสือนี่ดีใจมากเลยแต่ภาวะตอนนี้โควิด -19 นะครับนักเรียนต้องอยู่ที่บ้านแต่มองกลับกันครับเมื่อมีลูกมีหลานมีครอบครัวอยู่ใกล้ชิด ภาวะครอบครัวห่วงใยเกิดขึ้นก็อบอุ่น แต่ถ้าอยู่ในบ้านบางทีมัน หากรู้สึกว่าในบรรยากาศในบ้านดูไม่มีความสุขอ่ะ ไม่แปลกหรอกครับที่เขาจะเอาขอไปขอหาความสุขนอกบ้านกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมาเติมเต็มเจ้าคำว่าความสุขจากครอบครัวที่เราว่าครอบครัวห่วงใย พลังใจ ให้หยุดใช้สุรา อย่างที่ทราบนะครับตรงนี้แต่ก็ต้องถามมากับครอบครัวเหมือนกันบ้านเราคงต้องใจแข็งเหมือนกันทั้งบ้านเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะถ้าคนในที่เขาเรารู้ว่าอยากให้กำลังใจยอมรับให้เขาหยุดสุราเนี่ย ถ้าเขาเกิดอยากคิดอยากดื่มขึ้นมา บางทีก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าเราเป็นผู้ร่วมอยู่ในครอบครัวของคนที่ใช้สุราอยู่เหมือนกันเนี่ย ถ้าเราก็นะเขาคงไม่เป็นไรมั้งบางทีแค่ในบ้านเสียงแตกกันเองนะครับว่าเขาคงไม่เป็นไรกลับจากรักษามาละเขาคงติดสุราน้อยลงแล้วมั้งเอาดื่มสักแก้วสองแก้วคงไม่เป็นไรมั้ง ถ้าครอบครัวไม่กล้าขัดใจเนี่ย บางทีก็ กลายเป็นว่าจากความห่วงใยและสร้างพลังใจที่เกิดขึ้นกลายเป็นครอบครัวก็เกรงใจครับ พอจากเกรงใจก็พลังใจในการหยุดใช้สุราก็อ่อนลงแต่ถ้าครอบครัวเข้มแข็งขึ้นว่าวันนี้นะช่วงนี้สถานการณ์โควิด -19 เราออกไปไหนไม่ได้ที่บ้านทำอะไรอร่อยที่บ้านกันอาจจะมีความสุข กับครอบครัวที่เรารักและเขารักเรามากๆไม่จำเป็นจะต้องมีสิ่งมาเติมเต็มด้วยคำว่าสุราหรือแอลกอฮอล์หรอกครับ ถ้าทุกคนรู้สึกในบ้านแบบไปด้วยกันคนในบ้านร่วมใจกันว่าวันนี้เราจะสร้างบรรยากาศที่ดีแล้วบางทีอาจจะได้นั่งทบทวนนั่งคุยกันถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น บางครั้งเราก็อยากให้เกิดวัฒนธรรมของการชื่นชม ส่งเสริม และที่สำคัญนะครับไม่ใช่โลกสวย เพราะว่าถ้าเจ้าสิ่งเหล่านี้บางทีมันก็อาจจะเกิดคำถามมาว่า โหตอนนั้นเดือดื่มเพราะอะไรอ่ะเราเคยทำอะไรที่ไม่ดีต่อกันหรือเปล่าหรือบางทีคุยถึงเรื่องผลเสียของการหยุดดื่มที่มันทำไม่ได้แล้วกลับไปดื่มซ้ำบางทีเจ้าสิ่งที่มันทำให้รู้สึกว่า ได้กลับมาทบทวนบทเรียนที่ดีเนี่ยมันก็เป็นตัวบอกว่าทุกคนในบ้านใส่ใจและเดินไปพร้อมกัน ที่สำคัญนะครับ ขอว่าเมื่อไม่มีสุราในบ้านแล้วก็อย่าให้สร้างความทุกข์ให้กับเหมือนว่าเอาสุราไปตั้งเลยครับ เพราะว่าความทุกข์เนี่ยมันก็เหมือนกับตัวกระตุ้นตัวหนึ่งที่มันอาจจะไปสร้างความโกรธ ความเบื่อความเหงาความเซ็งขึ้นมาเวลาที่มันทุกข์ใจมากๆมันก็เหมือนจะเอาสุราไปตั้งในบ้านเรียบร้อย เพราะเวลาที่เขาคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าหรือไม่มีความหมายเนี่ยทั้งที่อยากได้กำลังใจอยากให้เข้าใจไม่แบบมองว่าเขาจะไปดื่มแบบเล็งท่าจะไปดื่มท่าเดียวที่คิดว่าเอาละบ้านฉันจะมีโอกาสไปดื่มอีกถ้าคิดแบบนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคนที่อยากหยุดเขาก็คงแบบ หมดกำลังใจหรือท้อใจ แล้วก็บางทีก็โทษกันไปโทษกันมาวงจรนี้จะไม่จบกันที เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเห็นท่าทีที่เขาแต่งตัวดีๆวันนี้ชมเขาหน่อยในอยากที่อยากบอก เห็นเขาอยู่กับบ้านเคยบอกเขาบ้างไหมครับว่าวันนี้โหมีความสุขนะ ที่ได้อยู่ด้วยกันในบ้านกินข้าวอบอุ่น เรารู้ว่าโอ้ทำกิจกรรมด้วยกันในบ้านอย่างที่เราอยากจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน บางทีเราก็รู้ว่าตกเย็นๆเขาแต่งตัวเตรียมตัวจะไปกินไปดื่มเหล้ากับเพื่อนที่บ้านนั่งอยู่ในวง บางทีภาวะโควิด -19 ที่บอกห้ามรวมกลุ่มนะครับแต่บางทีคนอยากดื่มเนี่ย ไม่สนใจแล้วครับคิดในใจหนึ่งเดียวว่าฉันอยากจะไปเพื่อทำให้มันเคลิบเคลิ้มมีความสุขสบายใจ เพราะในบ้านยังไม่สงบเลย แต่ถ้าหากในบ้านเป็นเหมือนกับแบบบรรยากาศดีๆ บรรยากาศให้ความกำลัง มีความสุขมีกำลังใจซึ่งกันและกันเนี่ย เชื่อนะครับว่าคนที่อยากหยุดใช้สุราเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าฉันมีความหมาย เพราะครอบครัวเนี่ยห่วงใยเรา เรามีความมีคุณค่านะครับ
ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าเจ้าสิ่งเหล่านี้ทำได้แค่ไหนทำได้ครับ โดยกลับมาถามถึงตัวเองว่าจริงๆเนี่ย เวลาที่เราเห็นเขาทุกข์มากจากการติด บางทีเคยบอกเขาไหมครับว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ขนาดเราเองแบบอยากหยุดน้ำตาลอยากหยุดดื่ม อยากแบบแค่หยุดน้ำหวานเย็นๆซึ่งบอกว่าส่งผลเสียต่อสุขภาพบางทีเราก็กินเค็มเกินไป เราอยากเห็นตัวเองสุขภาพดีเรายังอดไม่ได้เลย ใจเขาใจเราครับ วันนี้เลย อยากให้เพิ่มคำหนึ่งว่าถ้าอยากเห็นใจและเข้าใจเขาก็คือเอาใจของเรา ไปใส่ใจเขา แล้วก็เอาใจของเรานะครับ ใส่ใจตัวเราด้วย เพราะเวลาที่เราเอาใจเราไปใส่ตัวเราก่อนเราจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ยเราก็มีความหมายเนาะ เราทำอะไรที่ไม่ดีมาก่อนแต่เราก็รู้สึกว่าได้รับบทเรียนที่ดีอันนี้บอกกระทั่งแต่คุณผู้ฟังที่กำลังอยากจะหยุดใช้ และคุณผู้ฟังที่กำลังเป็นครอบครัวด้วยว่า บางครั้งเราก็อาจจะ เพราะเราเป็นมนุษย์ไงครับเราอาจจะเคยบ่นก็ได้ เราอาจจะเคยตำหนิว่าใครก็ได้ทั้งที่จริงๆเราก็เจตนาและปรารถนาดี ถ้าวันนี้เราเอาใจเรามาใส่ใจเราก่อนว่า เราก็อยากให้เขาพูดดีๆกับเราเนาะ เราก็ยังอยากให้คนพูดให้กำลังใจปลอบใจปลอบโยน หรือกระทั่งการสัมผัสอย่างอ่อนโยนว่า เรารัก เราเห็นมีความหมายเนี่ย เรายังรู้สึกอยากได้เลยครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อคนที่อยู่ในบ้านของเรา แล้วเขากำลังมีความทุกข์จนต้องมีการใช้สุราเพื่อดับความทุกข์บางอย่างในมุมของเขาเองเนี่ย เราก็อยากให้เขาเห็นว่าเราก็กำลังแบบ ให้กำลังใจแล้วก็เอาใจของเรา ไปใส่ใจเขาด้วย เจ้าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เกิดพลังใจ ที่ทำให้เขารู้ว่าเขาหยุดสุราได้นะเพราะคนข้างหลังและคนข้างๆหวังดีและจริงใจต่อเขาเสมอ
ค่ะบางทีเนี่ยอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งของการเลิกสุรานั่นก็คือ อาการถอนพิษสุราซึ่งแบบนี้เนี่ยครอบครัวจะให้กำลังใจได้ยังไงบ้างคะ
เวลาถอนพิษสุรานี่มันยากมากนะครับมันรู้สึกว่าตัวเองกระซับกระส่ายหงุดหงิด ว้าวุ่นบางทีก็เครียดบางทีก็ ระมัดระวังตัวแล้วมองทุกอย่างแง่ลบไปหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
เวลาแบบนั้นเนี่ยมันก็แน่นอนว่าถอนจนบางทีมัน มือสั่นด้วยมันเอาไม่อยู่บางคนก็นอนไม่หลับและเครียดมากๆซึ่งเจ้าแบบเนี้ยเวลาที่เขากำลังมีความเครียดอยู่อะ ถ้าเราเคยได้ยินถ้ายินคำ เป็นเหมือนสุภาษิตที่บอกว่าหนามยอกเอาหนามบ่งครับยิ่งถ้าเครียดมากก็ต้องยิ่งแบบเตือนเขาเยอะๆกลายเป็นว่ายิ่ง เครียดอยู่ใส่ความเครียดใส่การตำหนิติเตียนหรือใส่ให้เขายั้งคิดทั้งที่จริงๆปรารถนาดีเนี่ย ยิ่งหนามยอกหนามมันบ่งเข้าไปมันยิ่งหนามซ้อนนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเขากำลังเหมือนกำลังมีไฟร้อนๆแล้วเอาน้ำดับไฟแถมเป็นน้ำที่แบบ น้ำที่มันบริสุทธิ์น้ำปริมาณมากที่จริงใจ ซึ่งน้ำตัวนี้แล้วก็คืออุปมาอุปไมยบอกว่าคือความจริงใจความเข้าใจจากครอบครัวไงครับ เมื่อเขาเครียดเราอยู่กับเขาเราถามความเครียดเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ให้เขาได้ทบทวนให้เขาได้รู้สึกว่ามีคนใกล้ชิดอยากจะ ฟัง แล้วกรมสุขภาพจิตก็ให้ความสำคัญกับคำว่าหัวใจมีหูด้วย เวลาถ้าครอบครัว มีหูด้วยที่บอกหัวใจมีหูคือรับฟังด้วยความเข้าอกเข้าใจยอมรับ ให้เกียรติ เรารู้สึกว่าโอ้คุณทำได้เนาะ ที่ผ่านมาคุณหยุดได้1 เดือนเลยล่ะแล้วคุณก็แบบรักครอบครัวมากขึ้นขอบคุณมากนะที่1 เดือนเนี้ยทำเพื่อคนในครอบครัว แล้วก็ขอบคุณมากเลยที่เราก็เป็นส่วนหนึ่งให้เขารู้ว่า เราจะเดินไปด้วยกัน ผมมักจะเปรียบเทียบเสมอนะครับครอบครัวเนี่ย มี4คนในบ้านถ้าหากเป็นกิจกรรม4คนในบ้านที่แบบ เอาเชือกมาผูกเป็นกิจกรรมแบบเหมือนเกม3ขา5ขากันเนี่ย ถ้ามี3คน มี2คนก็3ขาเนาะ ถ้ามี3คนก็อาจจะเป็นเหลือ4ขาหรือ5ขาถ้าเอามาผูกกันเราคงอยากวิ่งไปด้วยกันน่ะ แต่ถ้าระหว่างทางกว่าจะวิ่งไปถึงเส้นชัยได้บ่นว่ากันตำหนิกันตลอด แล้วพอคนคนนั้นเครียดกลับไปดื่มซ้ำ ไม่ต้องแปลกใจเลยครับ บรรยากาศในบ้านที่รู้สึกว่าอยากจะให้มีความสุขคงจะมีแต่สงครามที่เกิดตำหนิบางทีก็มาท้อว่าตัวเอง ซึ่งการอย่างที่บอกครับว่าเราอยากให้คุณผู้ฟังได้เอาใจเรามาใส่ใจเราก่อน บางทีเราก็อาจจะเผลอไปบ้าง พูดบางอย่างตำหนิหรือรู้สึกผิดไปบ้างกับบางเรื่อง แต่เป็นไปได้ไหมครับณวันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสิ่งที่เราทำวันนั้น เราอาจจะเผลอว่าใครแต่วันนี้เรารู้ว่าเราอยากให้กำลังใจและพูดทางดีๆภาษาที่เขาอยากฟัง เริ่มต้นครับถ้าอยากรู้ว่าต้องพูดยังไงไม่ยากครับ ถ้าเราอยากได้ยินใครพูดกับเราดีๆนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราอยากบอก คุณทัศวรรณเคยเป็นไหมครับเวลาที่เราทุกข์มากๆแล้วเราทุกข์จนระวังไม่ลงอ่ะ แต่เวลาเราเห็นคนอื่นที่เขาทุกข์ ไม่ต่างจากเราแต่ก็อยากเปลี่ยนเราอยากบอกอะไรกับเขา
ก็อยากให้กำลังใจเขา
ใช่ครับเราก็อยากให้กำลังใจเราอยากจะบอกเขาว่าคุณก็ทำได้นะคุณผ่านไปได้นะ อย่างตอนนี้สถานการณ์โควิดนะครับถ้าเรารู้ว่าคนใกล้ชิดเราไม่สบายขึ้นมาหรือมีความเสี่ยงเนี่ย ถ้าเรามัวแต่แบบ รู้สึกว่าบ้านเรากำลังมีปัญหาแล้วเราโชคไม่ดีละแต่ไอตอนที่เรากำลังมีกำลังใจอยู่เราคงอยากบอกกับคนที่เขา น่าจะมีความเสี่ยงเหมือนกันว่า เฮ้ยปกป้องกันดูแลกันเนาะ แล้วเราก็พยายามแบบรักษา การห่างและใกล้ชิดกันที่สำคัญคือตอนนี้ ในเมื่อสถานการณ์มันเกิดขึ้นมันก็เปลี่ยนเขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ที่รู้ว่าเราจะไม่รวมกลุ่มกัน5คนเราจะไม่มานั่งรวมตัวกันเพราะถ้ายิ่งดื่มเหล้าเมื่อไหร่แน่นอนครับบางทีดื่มเหล้าอย่างที่คุณสวรรค์บอกถอนสุราด้วยโหกระวนกระวาย บางทีดื่มไปต่อให้คนไม่ถอนพิษสุราดื่มไปเสร็จเนี่ย อาการเมาหูมันก็เริ่มแบบชาได้ยินไม่ชัดกระซิบข้างกันเพื่ออยากคุยว่าเอ้ยเธอพูดอะไรหรอ เจ้าตอนนั้นถ้าใครแบกเชื้อมาเนี่ย เราก็ไม่อยากจะรับประกันว่าความเสี่ยงสูงจะเกิดจากการสัมผัสเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเข้าพรรษาปีนี้ครับถือโอกาสที่นำให้สุขภาพจิตครอบครัวคือครอบครัวห่วงใย สร้างพลังใจ หยุดใช้สุรา เพื่อทำให้เดินไปด้วยกันว่าที่ผ่านมาแล้วเรายังผ่านได้ เขาอยากหยุดดื่ม ก็สามารถหยุดดื่มเพื่อไม่กลับไปดื่มซ้ำได้เช่นกัน
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์ค่ะนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะที่วันนี้เนี่ยมาให้ข้อแนะนำดีๆเกี่ยวกับ ให้กับเรานะคะเกี่ยวกับการเลิกเหล้าในช่วงเข้าพรรษานี้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บางวันก็อารมณ์ดี บางที ก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี